พี่น้ำ พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมนะ เป็นไง
ยืนเฉียง เนี่ย
แต่ละลำแต่ละลำ
เรือใครเรือมัน โอ้ยไกลไป
ไม่ได้ดิ ผมเป็นผู้ชนะอยู่อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน
อะไร จะหนีลงทะเล
เอามา
มีใครมาใหม่3 คน
สามคนสามคนหนึ่งสองสามเอามาตรงมา
ไปเรียง
เอาอย่างนี้นะครับ สามคนนี้ผมให้เกียรติ ขอเป็นภรรยาแอดมินก็ได้ครับ ไม่เอาดีกว่าอาณาเจนดีกว่าอาณาเจนช่วยจับฉลากหน่อยครับ
อะไรวะ
อย่าเพิ่งหยิบนะอย่าเพิ่งหยิบนะ
ทำอย่างกับสงต่ำ
อย่าเพิ่งหยิบนะ อย่าเพิ่งหยิบนะเดี๋ยวผมจะบอกกติกาให้
เอาโต๊ดเอาโต๊ด
รอกรรมการวิ่งหนีก่อน
กติกานะครับ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรมาก ถ้าน้าเจนจับฉลากแล้วอ่านชื่อใครคนนั้นรอด
โอเค
คนที่ไม่มีชื่อก็คือโดนไปครับ
เฮ้ยแล้วของกูไม่สรุปแล้วโดนได้หมดทุกคนเลย
ไม่น้าเจนจับได้เลยน้าเจนจับได้เลยอ่านชื่อ
ตุบตับตุบตับแล้ว
เอาแล้วเว้ย
มีติดสินบนป่ะ
เอาแล้วเว้ย เอาดิ เอาแล้วชื่อไง เอาเว้ย
มาอ่านของอันนี้
อ่านอันเดียว
อันเดียวอันเดียวไอ้กิ๊ก ไม่ อันที่ยังไม่ใช่ก่อน
เอ้ยนี่
ไม่นะเจนจับไปยัง
จับแล้ว
อันนี้คือรอด อันนั้นคือรอด อันนี้คือรอด
จะอ่านอันไหน
อันนี้ก่อนอ่านนี้ก่อน และอันนู้นไม่ต้องอ่านแล้วเดี๋ยว
อันนั้นรอด
อันนี้
คนที่ไม่รอด
อันนี้ไม่รอด อันนี้ไม่รอด
อาบนะ
ไม่รอด
คนที่ไม่รอด คนที่ไม่รอด น้ำครับผม
โดนแน่ๆแล้วหนึ่ง
โอ้โหนี่ชมหน้าชมหน้า
เหลือสองคนนะ
รอดรอด
ใครรอดครับ
น้าเจนเปิดน้าเจนเปิด
เดี๋ยวคู่นี้ตกลงมาด้วยกันเปล่า
ไอ้หนูรอด
ใครรอดครับ
ไอ้หนูรอด
ใครรอดใครรอด เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวขอหมึกหน่อยครับ ไปพี่น้ำก่อน เดี๋ยวสองคนเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิด หมึกแอดมินขอหมึกหน่อยครับ
หมึกนี่
นี่มาแล้วหมึกมาแล้ว
ขอน้ำหมึกด้วย
เอาหมึกมาแล้ว
หมึกมาแล้ว
หมึกไม่มีแล้วไปแล้ว
เต็มถุงเลย
เอาละเอาน้ำบูนขอหมึกหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อยครับโอ้โห นี่เอาตัวใหญ่ๆนี่ได้ใจกว่า
นี่ล้วงเลย
เฮ้ย
ล้วงเลย
ล้วงเอาพี่น้ำก่อนเลยครับ
อันนี้จริงจังมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอไม่ได้พอไม่ได้เขาบอกให้อดำทั้งหน้าพี่น้ำถอดแว่นด้วยครับ พี่น้ำถอดแว่นด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยหลับตาให้ดีนะโอ้ย
เต็มหน้า
โอ้ ยอย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้าง อย่าเพิ่งล้าง อย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้าง อย่าเพิ่งล้าง
อีกคนนึง
อ่ะ ขอ
ดูก่อนยังไม่ประกาศขอกล้องก่อน
ขอคนรอดก่อนครับขอคนรอด
แทมแทมแทม
คนรอดคนรอด
ไอ้โด่ง
โด่ง
ขอเต้น
โด่งรอดโด่งนั่งรอโด่งนั่งรอก่อนโด่งต้องไปนั่งรอก่อนครับผู้รอดผู้รอด
เฮ้ย
ผู้รอดนั่งรอก่อน
เขียนชื่อตามคนยืนเลยป่ะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวโอ้โหนี่ชมหน้าผู้ไม่รอดเลยนะคนรอดนั่งก่อนครับ คนรอดนั่งก่อนนั่งก่อนเอาคนไม่รอดมาอย่างงี้
เปล่ามันเป็นน้ำปืน
ไม่พี่น้ำอยู่อย่างนั้น อ่ะ
โอ้ยโหนักเจนรอดว่ะ
พระบน น้ำมึกอ่ะ เอามาอีก
มาทำไม
ก็คนที่เหลือไง
เขายังมีคนที่เหลืออีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวโอ้โห
อันนี้คือคนที่แพ้เกมนะครับชมหน้าคนที่แพ้เกม ส่วน น้าสุยขอน้ำหมึกหน่อยครับ
เยอะของน้าบูนนะ
เอาขอหมึกหน่อยเร็วๆขอหมึกนิดนึงครับ ใครก็ได้อ่ะ
เมื่อวานเป็นโมฆะ
น้าหมีเอาน้ำหมึกให้ผมก่อนดิ
เอาไปไหนเนี่ยคู่นี้ทั้งคู่เลยไม่ใช่หรอ
ไม่เดี๋ยว เอาอันนี้ให้จบก่อน
ทำไมอ่ะ
ขอน้ำมึกหน่อย ขอน้ำมึกหน่อยขอน้ำมึกหน่อยเหลือคนเดียวไงก็เขารอดกันเอ้ยเขาไม่รอดกันสองคนแล้ว
เดี๋ยวให้ผู้หญิงใบ้กันเองดีกว่า
อ๋ออันนั้นแล้วแต่เขาแล้วครับ แต่ที่แน่ๆโด่งถอดแว่นหน่อยครับโด่ง ถอดแว่นหน่อยครับ
แค่ขอจบ
โอ้โด่งน้องรัก
รอดได้ไงวะ
ข้อหามาสายครับเนี่ยคนช้าหนึ่งนาย
เดี๋ยวเขาลงไอ้นั่นบ่อยๆทหารบ่อยๆ
เขาเป็นผู้รอดไง เนี่ยทหารทาง โอ้ยยิบไปแล้วพิธีกรโดนอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นไงชมหน้าของผู้แพ้เมื่อคืน
แก๊สมาแก๊สมา
เดี๋ยวแพ้ได้เหรอ
กลับบ้าน
โอเคกลับบ้านแมวเราเป็นอะไรเนี่ย
ดอง ดอง เป็นไงล่ะ
อะไร
อ้าว
เดี๋ยวเตยรอดได้ไงเนี่ย
รักมากกูรอดเลย
เตยรอดอ่ะ
ไม่ ผมเป็นผู้รอด
น้าหมี
เอ้ยตอนสองคนส่งซิกกันอีกแล้ว
มีแล้วว่า
อะไรอะไรอะไรเอาหมึกเฉย
สองคนนี้ก็ส่งติ๊กกันอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปหน้าเรือเลยแล้วก็ล้าง
เขาล้างแล้ว
โอ้ยบอกอย่าเพิ่งล้างพี่น้ำเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าเรือก่อน
น้ำทาใหม่เลยเขาจะถ่ายรูปหน้า
น้องทำมา
เร็วเลย
เอาต้องโดนไหม
ไม่หน้าผากดิหน้าผากจะต้องไล่พางไว้ก่อนหน้าผากหน้าผากไล่พาง
อ๋อมันแบบ มันถ่ายอยู่ครับ
อุ้ย ทำไมผมฝันถึงภาพเก่าๆอ่ะ
ยี่ดีแล้วเมื่อกี้
พอแล้ว
ผมฝันถึงภาพเก่าๆวันนั้นอ่ะแหมมันใช่เลยอ่ะ
มา
น้องหมีทำไมถักเห็นแค่นี้อ่ะน้าตุยไม่ได้
ไม่ใช่นะตุ๋ยเขายังไม่ได้เอาคืนไง
ไม่ได้เลย
เนี่ยชมหน้าแอดมินก่อนชมหน้าแอดมิน เฮ้ยมันไม่ค่อยดำอ่ะมีดำกว่านี้ปะ
ผมเป็นคนขาวอ่ะ มึกหมดแล้ว
ไอ้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่
นะตุ๋ยเอา นะบน เอาให้ท่านประธานหน่อยดิ เอาหมึกป้ายหน้าเขาหน่อย ดูดิไม่เคยจะรอดกับเขาเลยเนี่ย
ก็หอมถือไว้นี่ถ่ายให้น้าก็ได้
มานี่
เหลือกี่คนเหลือไม่กี่คนเองนี่4 คน
อะไรอะไรของหนู
เดี๋ยวนะมันก็ได้
คน
แป๊บนึงนะ ดูดิเพจ
อ่ะเดี๋ยวหนูถามคนขับอีกทีเพราะว่าเขาไม่น่าจะโกงนะเพราะว่าเขาก็ขับ เดี๋ยวว่า
หอมมาเลย
ซ้อมกันก็ได้
ไปยังครับ
คือผู้ชนะนะครับ รอบนี้รอบ3ไม่มีครับ
โอ้ยไอ้บอลเขาฝากรอไว้แล้ว นะสวยเขาฝากรอไว้แล้ว
ให้มาถ่ายรูปด้วยกัน
เล่นปลา
มาถ่ายได้ไหม อยู่นี่ผมเก็บไว้ให้
ให้ถ่ายรูปด้วยกัน
ไหนบอกว่า
โอเค
แบ๊ก เดี๋ยวไอ้คิม
ล้างหน้าแล้วล้างแม่
อ้าวเอ้ย
เนียนเนียนมันล้างแล้ว
เหลือใครเหลือใครเหลือ
รอดไงผู้รอดชีวิต
ครบแล้ว
อีก3 คน
ไม่เข้าไม่เข้าเดินมา
2 3 รอบ
ใครใส่เสื้อโดนหมด
เละทุกรอบ ล้างก่อนสิ
ก็หอมก็หอมก็หอม
อ้าวล้างก่อนเดี๋ยวล้างไม่ออก
โอเคได้ยังคะ
เรามาถ่ายรูปด้วยกันหน้าดำ
อ๋อก็สนุกดีครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันก็ ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสร้างสารภาพทางไมตรีด้วยกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณอาเจนครับ
แอดมินมาถ่ายเสื้อดำด้วยกัน วันนี้แพ็คคู่ค่ะ
ได้นะเดี๋ยวนะไม่ออก
พี่เดี๋ยวเอานี่ก่อน เอาหน้าดำ
ได้ขาดเลยอ่ะ
กดปุ่มปิดอ่ะมันก็จะดับแล้ว
อันเดียวเหรอ เดินขึ้นมาดิ กูไม่อยากเสี่ยงน้ำ
โดนเยอะ
ไม่ใช่ มันบอกว่าเมียนะเตยมันบอกอย่างงี้เมียเตยมันหมายถึงไอ้กิ๊ก ผมเดินก่อนนะ เอาไง
นะบูนฮะได้ข่าวว่ารอบหลังรวยเหรอ
เดินมาเดินมานี่เดินมานี่ ข้าวหอมโดนอะไรมาเนี่ยปลาหมึก 2 นิ้วเลย